สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนุ่นพุทธาที่ช่องขออนุญาตขายประกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตสวมบทเป็นตัวแทนนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงต้นปี แล้วเราก็จะต้องมาเจอกับเทศกาลพิเศษ ไม่ใช่เทศกาลปีใหม่นะคะเพื่อนๆ แต่เป็นเทศกาลลดหย่อนภาษีนั่นเองค่ะ ดังนั้นช่วงนี้ลูกค้ากรุงไทยแอกซ่าหรือเพื่อนๆใครที่เป็นลูกค้าของกรุงไทยแอกซ่ากำลังรอดาวน์โหลดเอกสารเพื่อนำไปใช้ในการลดหย่อนภาษีอยู่ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นุ่นมีวิธีการแนะนำกับเพื่อนๆนะคะ เป็นวิธีการง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องโทรไปที่ call center 1159 หรือไม่ต้องโทรไปที่ตัวแทน แต่เราสามารถขอเอกสารเพื่อนำไปยื่นลดหย่อนภาษีจากเบี้ยประกันที่เราชำระในปีที่แล้วกันนะคะ โดยวันนี้ค่ะนุ่นจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดเอกสารชุดนี้นะคะ จากแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Emma ค่ะ อยากรู้วิธีการแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันได้เลยค่ะ
หน้าตาของแอปจะเป็นรูปผู้หญิงผมสั้นใส่แว่นเสื้อสีน้ำเงินตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องมือถือ iPad แท็บเล็ตของเราได้เลย หลังจากนั้นเขาจะให้เรากรอกข้อมูลบัตรประชาชน หรือพาสปอร์ตที่เราแจ้งไว้กับทางกรุงไทยแอกซ่าเพื่อนๆก็สามารถกรอกข้อมูล แล้วเขาก็จะส่งรหัส OTP เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ที่เพื่อนๆลงทะเบียนไว้กับกรุงไทยแอกซ่านั่นเองนะคะ อย่างของนุ่นเองค่ะ ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แอปจะอยู่ใน เครื่องของ iPad เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลาเราเข้ามาในแอปพลิเคชันค่ะ เขาจะมีรหัสผ่านให้เราใส่ ก็เป็นรหัสผ่านที่เพื่อนๆตั้งนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราล็อกอินเนี่ย เขาจะให้เราตั้งรหัสผ่าน 6 ตัว ดังนั้นเราก็สามารถใส่รหัสผ่านเข้ามาได้เลยค่ะ 6 หลักนะคะ เป็นตัวเลขนะคะเพื่อนๆ พอเราล็อกอินเข้ามาค่ะในแอปพลิเคชันของเรานะคะ ระบบจะทำการดาวน์โหลดนะคะ ข้อมูลต่างๆของเรามาไว้ตรงนี้ ส่วนคลิปนี้เหมือนที่นุ่นบอกแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวนุ่นจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดนะคะ เอกสารในการนำไปลดหย่อนภาษีเนาะเพื่อนๆเนาะ เราสามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็คือในข้อมูลกรมธรรม์ของฉัน ข้อมูลกรมธรรม์ของฉันนะคะ เข้าไปดูก่อนค่ะว่ากรมธรรม์ของเราเองเนี่ยมีกรมธรรม์อะไรบ้างนะคะ ของนุ่นเองนะคะ ถ้าหากในนี้นะคะยังไม่มีกรมธรรม์ที่เชื่อมนะคะ เราก็สามารถเพิ่มกรมธรรม์เข้ามาได้เลย แล้วกรมธรรม์ของเราก็จะถูกดาวน์โหลดเข้ามานะคะ อยู่ในแอปพลิเคชันของเรานะคะ อย่างของนุ่นเองเห็นไหมคะ เขาจะให้เราเลือกว่าเรามีทั้งหมดกี่กรมธรรม์เราก็กดเลือกได้เลยค่ะ ของนุ่นด้านล่างนะคะ จะโชว์ทั้งหมด 2 กรมธรรม์นั่นก็คือ iCare แล้วก็คุ้มครองสินเชื่อนั่นเองนะคะ นุ่นก็มากดเลือกด้านบนเลยค่ะ เพราะเลือกทุกกรมธรรม์เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เรากดยืนยันได้เลยค่ะ เขาจะให้เรากรอกรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อยืนยันการดึงข้อมูลของเรามาไว้ในแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นแบบประกันของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของนุ่นจะมีอยู่ 2 กรมธรรม์ กรมธรรม์แรกเป็นกรมธรรม์ที่ชื่อว่า iCare คุ้มครองโรคร้ายแรง แล้วก็เป็นกรมธรรม์ที่ทำไว้กับช่องทางธนาคารก็คือคุ้มครองสินเชื่อ ทีนี้เราจะเข้ามาดาวน์โหลดเอกสารเพื่อนำไปชำระเบี้ยประกันของนุ่นจะสามารถดาวน์โหลดได้เฉพาะแบบประกันด้านบนเท่านั้นนั่นก็คือ iCare เนื่องจากว่าตัวคุ้มครองสินเชื่อเนี่ยเป็นการชำระเบี้ยแค่ครั้งเดียว ดังนั้นนุ่นลดหย่อนภาษีไปแล้วตั้งแต่ตอนซื้อครั้งแรกเนาะวิธีการต่อมาค่ะ ให้เพื่อนๆมาแตะนะคะ ตรงแบบประกันตรงนี้ได้เลยนิ้วแตะเข้าไปนะคะ เขาก็จะพามาหน้านะคะ แบบประกันของเราในนี้ก็จะมีรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดเลย ด้านบนจะเป็นข้อมูลที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เราก็สามารถนะคะ มาตรงเมนูนี้ได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดเอกสารตรงนี้นะคะ เมนูอีกครั้งหนึ่งนะ ขออนุญาตย้อนนะคะ มาตรงนี้ค่ะ เมนูดาวน์โหลดเอกสารเพื่อที่จะไปเอาเอกสารรับรองการชำระเบี้ยประกันนะคะ ดังนั้นในนี้ค่ะจะโชว์เอกสารที่เราสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ก็คือ 1 ค่ะ เอกสารรับรองการชำระเบี้ยประกัน หนังสือครบกำหนดชำระเบี้ย แล้วก็ใบเสร็จรับเงินชั่วคราว หรือใบเสร็จรับเบี้ยประกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เอกสารที่เราจะใช้ในการลดหย่อนภาษีหรือยื่นภาษีนะคะ ก็คือเป็นเมนูแรกหนังสือรับรองการชำระเบี้ยประกันค่ะ เพื่อนๆสามารถแตะเข้าไปได้เลยนะคะ พอแตะปุ๊บเขาก็จะโหลดมาแบบนี้ค่ะ เราสามารถซูมหน้าจอได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ซึ่งในนี้จะมีเงื่อนไขต่างๆนะคะ ที่ระบุไว้แล้ว เช่นนะคะ ปีหนึ่งเราชำระเบี้ยประกันอยู่ที่ 8,356 บาท อันนี้คือเบี้ยประกันรายปีของนนเองนะคะ โดยเบี้ย 8,000 กว่าบาทตรงเนี้ยจะแบ่งออกเป็นนะคะ เบี้ยประกันส่วนไหนบ้าง ทีนี้เพื่อนจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราสามารถเอาเบี้ยก้อนไหนในแบบประกันตัวนี้ไปลดหย่อนภาษีได้ บริษัทเขาจะเขียนรายละเอียดค่ะ ไว้ด้านข้างตรงนี้เลยค่ะ สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในยอด 1,025 บาทตรงนี้นะคะ และยอดต่อมา 7,245 บาท สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้นะคะ แต่ 86 บาทตรงนี้ค่ะ เขาเขียนกำกับไว้ด้านหลังว่าไม่สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาได้ แสดงว่าไอ้ 86 บาทเนี้ยไม่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะรู้ยอดละ เวลาเราไปกรอกข้อมูลนะคะ ก็เพียงเอา2ยอดนี้นะคะ บวกกันแล้วก็ไปกรอกนะคะ ในเวลาที่เรายื่นภาษีแบบออนไลน์ หรือไปยื่นที่สรรพากรเขาก็จะดูข้อมูลรายละเอียดตรงนี้ หากเพื่อนๆไม่ได้ยื่นออนไลน์นะคะ หรือจำเป็นที่จะต้องใช้เอกสารตัวนี้แนบนะคะ เวลาที่เรายื่นออนไลน์เนาะ เราจะต้องแนบเอกสารเพิ่มเติมเพื่อให้สรรพากรเขาเช็คด้วยถูกต้องไหมคะ เราสามารถแคปหน้าจอนะคะ หรือหน้านี้ค่ะ เขาจะให้เราสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้เห็นไหมคะ เราก็กดปุ่มดาวน์โหลดได้เลยค่ะนะคะ สามารถกดปุ่มดาวน์โหลดได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดเอกสารตรงนี้ได้เลยนะคะ เปิดเอกสารหน้านี้เนาะ หรือเราอาจจะบันทึกนะคะ ไปไว้ในเครื่องของเราได้เลยเนาะ อย่างสมมติของนุ่นไปขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนนะคะ ในเอกสารที่เป็น โอเค ตรงนี้เนาะนำเข้าเอกสารเห็นไหมคะ เราก็สามารถได้ใบนะคะ หนังสือรับรองการชำระเบี้ยประกัน เพื่อนๆสามารถส่งต่อไปยังอีเมลของเรา แล้วก็สามารถปริ้นออกมานะคะ จากเครื่องปริ้นก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้เอกสารลดหย่อนภาษีของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหรือเพื่อนๆบางคนเห็นเมนูดาวน์โหลดเอกสารด้านหน้านะคะ เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตย้อนกลับไปในหน้าเมนูหลักของเรานะคะ เห็นเมนูดาวน์โหลดเอกสารตรงนี้ มันจะสามารถเข้าตรงนี้ได้เลยไหมล่ะนะคะ เราก็สามารถมากดเล่นค่ะ ตรงนี้ได้เลย พอเรากดปุ๊บเห็นไหมคะ เขาก็จะเด้งไปหน้าจอแบบประกันของเราหรือกรมธรรม์ของเราทั้งหมดเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็สามารถมาคลิกเลือกนะคะ ตรงนี้ได้เหมือนกันนุ่นขอดูนะคะสามารถนำไปลดหย่อนภาษีไม่พบรายการ เนื่องจากเหมือนที่นุ่นบอกแล้วนะคะ ว่าแบบประกันตัวนี้นุ่นใช้ลดหย่อนภาษีไปแล้ว ดังนั้นแบบประกันที่จะสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ก็คือ ขณะนี้ยังมีการชำระเบี้ยประกันอยู่ นั่นก็คือแบบประกันที่นุ่นยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะคะ ยังมีข้อสงสัยหรือยังใช้แอปพลิเคชันไม่เป็น สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะ หรือเข้าไปทักสอบถามเพิ่มเติมที่เพจขออนุญาตขายประกันได้เลยนะคะ หรือติดต่อไปที่ยัง call center ของบริษัท 1159 ค่ะ เพื่อขอสอบถามข้อมูลกับทาง call center ได้เลยนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะคะ ว่าจะสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้อย่างไรนะคะ เผื่อจะได้เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดตามขั้นตอนที่นนแนะนำไว้นะคะ ฝากติดตามช่องขออนุญาตขายประกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกๆช่องทางเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ หากอยากได้คลิปหรือข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมให้กับพวกเราได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป วันนี้ขอบคุณค่ะ
เป็นไงล่ะคะ วิธีการดาวน์โหลดง่ายๆเท่านั้นเองใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ดูคลิปวิดีโอแล้วยังคงมีข้อสงสัย หรือมีข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือติดต่อไปที่เพจขออนุญาตขายประกัน เดี๋ยวนุ่นและก็แอดมินมิ้นจะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเอกสาร หรืออาจจะมีข้อสงสัยในการดาวน์โหลดเอกสารอื่นๆเพิ่มเติม ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ทักไปเลย ทักไปที่เพจนี้นะคะ และเพื่อนๆจ๋าขอนิดนึงนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เผื่อเพื่อนๆคนอื่นๆ ที่เขาไม่สามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ หรือกำลังรอเอกสารนะคะ ให้เขามาดูคลิปนี้เพื่อเป็นวิธีการในการแนะนำแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ในปีนี้ โดยที่ไม่ต้องทิ้งสิทธิ์ของตัวเองไปนะคะ แล้วก็ออนๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องขออนุญาตขายประกันทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok IG ไปทุกที่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้นุ่นเองนะคะ ขอตัวลาไปแล้วนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ